ครับ ยินดีเข้าสู่ช่องของเราครับ ครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ก็แนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็อยู่หน้าแรกขององค์สำเร็จนะครับ ก็คือเราเน้นหกวิ่งหกเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกแปด ชุดสามตัวก็ หนึ่งหกสอง สองหกสาม ประมาณนี้แต่ของเราเด่นหกทั้งเลขท้ายสองตัวและสามตัวนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอเอาหน้าภาพเป็นองค์สมเด็จ องค์สำเร็จ องค์เทพแห่งความสำเร็จ องค์พระพิฆเนศวรมาครับ ก็ขอพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ ต่อไปนี้ครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับกะเบิ่งการใช้รถถนนใช้รถใช้ถนนใช้ยานพาหนะล่ะครับ เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวอุบัติเหตุ เกิดขึ้นบ่เว้นมือครับก็เพราะใช้ความเร็วครับใช้ความเร็วเกินอัตราในขณะที่ฝนตก เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวก็เห็นรถที่เกิดอุบัติเหตุ เพราะใช้ความเร็วเกินไปก็คือมีความประมาทครับพอมีความประมาทเกิดขึ้น อุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนำครับ ก็คือแม้แต่แล่นวิ่งใส่รถใส่ถนนใส่ยานพาหนะพอเกิดอุบัติเหตุก็ข้ามไปเห็นผู้อื่นเดือดร้อนนำครับ เบิ่งข่าวกะที่ว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวทางไกลคือทางเพชรบูรณ์ขากลับนะครับ ครับก็เสียใจนำครับสำหรับผู้ที่เสียชีวิตร่วมในความประมาทของการใช้รถใช้ถนนครับ นี่แหละครับ เวลาฝนตก นายางบักตอยหรือนาถนนมันจะลื่นครับ เพราะว่าฝนตกใหม่น้ำกับยางกับพ่นเข้ากันครับ ถ้าเรามีความประมาทขาดสติ มีแต่ความทะเยอทะยานบ่ระมัดระวังก็สามารถเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ ครับ อุบัติเหตุถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว มันไปกระทบให้ผู้อื่นเสียหายนำมันก็เป็นผลเสียหลายฝ่ายครับ ครับ ก็ขออยากให้ทุกทุกท่านนี่มีสติครับ มีสติ มีสมาธิในการใช้ยานพาหนะ เพื่อให้เพื่อนร่วมทางของเฮาปลอดภัยนำเฮาครับ เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเราแต่ละมื้อนี่ครับ โอ้ย การความเสียหายการเสียชีวิต การเป็น คนพิกลพิการจากอุบัติเหตุในการใช้ยานพาหนะแต่ละมื้อนี่บ่น้อยครับ ผู้ที่เสียหายที่สุดผู้ที่เสียใจที่สุดก็คือญาติพี่น้องผู้ใกล้ชิดเฮาครับ ครับก็อยากฝาก ฝากซุมื้อล่ะครับทางช่องเฮาแต่ละคลิปก็เว้าเรื่องนี้อยู่ครับบ่ขาด ในการใช้ยานพาหนะ เพราะว่าถนนช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างใหม่ แล้วก็ฝนตกลงมา เกิดหลุมเกิดบ่อหลายหม่องครับ เกือบทุกพื้นที่แล้วครับ ผู้ที่บ่ชินทาง ใส่ความเร็วเกินอัตรานี่อาจเกิดอุบัติเหตุได้เสี้ยววินาทีเลยครับ ครับพี่น้องเฮา บ่ว่าเส้นใดครับ ฝนตกมาหลุมนี่ว่ามันเคือง ขาเอาโลดบางที่บางแห่ง ก็บ่เห็นซ่อมก็มีหลายหม่อง ถ้าสิถ่ายภาพถ่ายหยังลงไปก็เป็นการประจานกันครับ ประการการประจานในผู้ที่ก่อสร้างก่อหยังก็ ผิดกันไปว่ากันไป บางที่ฝนตกหรือทางผู้ซ่อมผู้สร้างถนนก็เฮ็ดบ่ทันก็มี หลายเรื่องหลายแนว การที่ให้ ที่บ่เสียหยังคือให้อภัยกันครับสังคมเฮาสังคมไทยเฮา แต่ทุกมื้อนี่เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเบิ่งสิ่งต่างๆการให้อภัยกันบ่ค่อยมีครับ ใช้อารมณ์วู่วาม ขาดสติ ข่าวข่าวคือกันครับแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง มุ่นอุ้ยปุ้ย ครับ สิ่งดีๆก็บ่ค่อยเห็นดอกครับ เห็นแต่สิ่งที่เป็นอกุศลสิ่งที่เป็นกุศลก็หลายหม่องหลายบ่อนก็มีก็บ่ค่อยเป็นข่าว ถึงออกมาเป็นข่าวก็บ่ดังครับ ถ้าเรื่องสัพเพเหระไร้สาระนี่โอ้ดังโพดบ่ว่าเรื่อง ศาสนา เรื่องการบ้านการเมือง เรื่องต่างๆหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าเรื่องดีๆนี่มิดซีรีครับ ครับเบิ่งข่าวของพระสงฆ์องค์เจ้าคือกันครับ หลายหมอ จะว่าหมอยังแน่ล่ะ พระคือกัน สังคมซุมื้อนั้นเป็นหยังไปครับ บ่มีการให้อภัยกัน จักถูกจักผิดจักดีจักชั่วนำกันเลยซุมื้อนี้ เบิ่งแล้วก็หดหู่ครับ ครับ การที่ให้บ่หยังบ่ได้เสียหยังเด้อครับเด้อคือการให้อภัย ให้อภัยซึ่งกันและกัน เตือนกัน คอยเว้าคอยจากัน ผมก็ว่างซั่นแหล้ว สังคมจั่งสิพออยู่ ได้ง่ายขึ้น ซุมื้อนี้สังคมนี่ ยากครับ มันอยู่ยาก ดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยน จิตใจคนก็เปลี่ยน ก็เพราะหยังครับ ขาดศีลธรรมประจำใจ ครับ ทางช่องเฮากะเบิ่งข่าว เบิ่งอุบัติเหตุกะหดหู่ครับ ครับสำหรับมื้อนี้กะขอบคุณที่เข้ามา รับฟังครับ ครับสำหรับโชคเฮางวดวันที่ สิบหกมิถุนายน หกสี่นี่ ทางช่องเฮากะ เป็นแนวทางของเลขเด่นงวดวันที่สิบหกก็คือ หนึ่งหกสอง สองหกสาม หกหนึ่งหกสาม หกเจ็ด หกแปด สำหรับสายชอบวิ่งสายลูดสายสิบเก้าประตู ลองมันเด้อครับมันจะหลุดบ่ ครับเป็นแนวทางแค่นั้น ครับอย่าลืมว่าซื้อหวยได้กระดาษ ซื้อเสื้อซื้อสาดยังได้นอนจุดๆๆกันอยู่เลยครับ เป็นจังสั่น ครับก็ขอขอบคุณ ที่เขามารับฟัง ครับเว้าบ่ทันเก่งดอกช่องเฮาเว้าไปตามภาษีภาษาบ้านนอก แต่ข้อสำคัญ ก็คืออยากให้ให้ให้เฮาอภัยกันครับ สังคมยังสิน่าอยู่ ทั้งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเฮาคือกัน ก็ให้ระมัดระวังครับ การใช้ชีวิต ในของบรรพชิต เพราะว่าสมัยนี้มันเป็นโลกโซเชียล คำพูดคำจาหรือการหยังกระสร้างการกระทำต่างๆมันมีโลกโซเชียลเร็วอาจจะอัดคลิปอัดเสียงอัดภาพอัดรูป ถ้าเว้าผิดพลาดแค่นิดเดียวในทางที่บ่ดีทางเป็นอกุศลนั่น เฮ็ดให้เสียชื่อเสียงครับ เสียหลายสิ่งหลายอย่าง มีแต่แนวเสียล่ะครับ แนวดีเขาบ่ออกให้หรอกครับ นี่แหละครับสังคมเฮามันเปลี่ยนไป ก็ให้ระมัดระวังกันครับการใช้ชีวิต ให้มีสติสมาธิครับอย่าประมาท การใช้รถใช้ถนนคือกัน ไปซ่าก็ฮอดคือกันครับ ไปเร็วก็ฮอดอยู่แต่ว่าสิฮอด ส่ำใด ครับ ขาวิดดินเนาะมันก็จังซี่ล่ะครับ เบิ่งรถครับข่าวเข้าแต่ละมือ อุบัติเหตุทั้งยานพาหนะ ตายหลายกว่าโควิดครับพิกลพิการ หลายกว่าโควิดเฮาอีก โควิดก็คือกัน โรคตัวใหม่ ครับ ก็ซ้ำโรคห่ากินตับกินปอดนะครับ ซ้ำคนเก่าโบราณเว้าไว้น่ะ เขาเรียกว่าห่ากินตับกินปอด ครับก็ให้ระมัดระวังตัวเอา ไผก็ได้ ครับ อย่าประมาท เอาให้ทุกท่านอยู่ดี กินดีมีโชค ไร้โรคปลอดภัย อดเอาน้ำที่ดีที่สุดคือน้ำอดน้ำทนนะครับไทยเฮา เว้าไปก็จักสิเว้าเรื่องหยังแหน่ อ่า อันถ้าเว้าเรื่องดีๆมันบ่ค่อยมีผู้อยากเบิ่งอยากฟังนะครับ ครับก็ขอฝากช่องเฮาด้วยครับเด้อช่อง YouTube หากถึกใจก็ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามกระทืบไว้โลดครับกระทืบให้มันอยู่โลด กระทืบติดตามเลยกระทืบไลค์กระทืบแชร์กระทืบกระดิ่งไว้ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้นำแน่ ครับ ถ้าบ่ดังแล้วมันก็บ่ค่อยมีไผอยากกระทืบเลยครับ บ่มีไผอยากกระทืบกระดิ่งบ่มีไผอยากกระทืบติดตาม บ่มีไผอยากกระทืบไลค์กระทืบแชร์ ช่องของเฮาก็มาเว้าจา ตามประสาบ้านนอกบ้านนอก ครับ อย่าลืมครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็เว้าคำเก่าครับอภัยให้แน่ในที่นี้ด้วย มันบ่ได้เก่งคือเขา ถ้าถึกใจเอาถ้าม่วนนำ กระทืบติดตามมันนะครับ กระทืบกระดิ่งกระทืบไลค์กระทืบแชร์กระทืบให้มันอยู่อิงติ่งโลดครับ ครับขอบคุณสวัสดีครับ